มีคนถามหาอยู่ในไลฟ์ว่าหนูไปไหน แซ่บอยู่บ่ลูก ยังอีกแตกนะลูก อะไรก็ ได้เลย อะไร มันเป็นตัวหนอน ว่าตัวหนอน
สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันอังคารที่ 24 ตุลาคม พศ 2566 เมื่อวานคณะหมอลำเสียงวิหคไปทำการแสดงที่เดอะบิ๊กมาร์เก็ตหาดจอมเทียนพัทยา มาดูเบื้องหลังความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรลูกจ๋าพ่อจ๋ากันค่ะก่อนแต่งหน้าขึ้นเวทีก็ได้เดินช็อปนะคะ ได้ขนมและก็ได้หมึกช็อตมา ดูความน่ารักของอ๊ะอายนะคะ มีแกล้งพ่อจ๋าด้วย ซื้อขนมมา รูปทรงคล้ายหนอนพ่อจ๋าก็เกิดอาการกลัว ลูกจ๋าบอกว่า กินให้ลูกดูหน่อย ความน่ารักความขี้ดื้อมีให้เห็นกันบ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ จับหมึกช็อตนะคะ จิ้มน้ำจิ้มให้พ่อจ๋าชิมดูอายลูกสาวพ่อจ๋าน่ารักสุดๆ เบื้องหลังนะคะ เมื่อวานนี้ก่อนขึ้นเวทีพ่อจ๋าก็ได้ชิมพ่อจ๋าบอกว่ารสชาติโอเคใช้ได้อยู่ ความเป็นเด็ก ทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดค่ะ อ๊ะอายเป็นเด็กที่น่ารัก อ๊ะอายหายป่วยแล้วก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้ให้แม่ๆได้รับชมได้รับเห็นกันค่ะ เด็กคนนี้น่ารักจริงๆ ตามภาษาเด็กนะคะ ก็ยังมีความคิดเด็กๆนะคะ แต่ก็น่ารักตามภาษาเด็กขี้ดื้อทำเอาหัวเราะตามๆกันเลยนะคะ FC แฟนคลับเข้ามาชมเยอะมากเลย เป็นกำลังใจให้ต่างก็ชมว่า น้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่น่ารัก สนุกสนาน ขี้เล่นขี้ดื้อแล้วชอบแกล้งพ่อจ๋า ดูเฮียหน่อย น่ารัก ยิ้มชื่นใจอบอุ่น ค่ะแอดก็เอาภาพบรรยากาศน่ารักน่ารัก ก่อนน้องอ๊ะอายจะแต่งหน้าแต่งตัวขึ้นเวที ดูจากการไลฟ์สดของนกพงศกรเมื่อคืนนี้ แอดเชื่อได้ว่าแม่ๆหลายคนที่ดูไลฟ์สดต่างก็สนุกสนานไปตามๆกัน ชอบค่ะ ไลฟ์สดแบบนี้ให้ดูบ่อยๆนะคะ FC แฟนคลับทางไลฟ์สดกดไลค์ให้นะคะมากกว่า 8,000 ไลค์แสดงความคิดเห็นมากกว่า 2,000 รายการค่ะ สุดยอด ปังมากๆไลฟ์นี้ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากนกพงศกร ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารถัดๆไป ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ